ขออีกขออีก มันจะโดนคนไหมเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับวันนี้ด้านหลังผมนะครับเป็น ข้าวสายพันธุ์ สันปะตองหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้าวนาปรังอินทรีย์ที่คุณพ่อได้เก็บเกี่ยวนะครับทำการเก็บเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวนะครับ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยน้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณตันครึ่ง ขึ้นไปนะครับตันครึ่งอาจจะไม่ถึงสองตันดีแต่ว่า มีความแปลกมากก็คือผมเห็นตอนแรกก็ตกใจนะคุณผู้ชมเพราะว่า ลักษณะของ เมล็ดข้าวเองเนี่ย
มีความป่อง
นะครับ รู้สึกว่าจะเมล็ดใหญ่มากก็คือ มันอ้วนนะครับมันมันลักษณะมันอ้วนตรงตรงตรงป่องๆ
เมล็ด ครับผม
คือน้ำหนักเยอะนะครับคุณผู้ชม
ครับ
คือไม่ได้เรียวยาวเหมือนที่ที่เราเห็นแต่ความยาวคงไม่ได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าลักษณะ ด้านข้างมันจะป่องขึ้นมานะครับก็ แปลกเหมือนกันแม้กระทั่งตัวคุณพ่อเองก็บอกว่าเออ
มัน
มันมันดูอ้วนดูดูนี่ดีจังก็คือ
อ้วนดีเนาะ ถ้านึกทรงไม่ออกนึกทรงแบบนี้ครับ
อ่าคุณผู้ชมคือข้าวตรงนี้นะครับเป็นนาปรังอินทรีย์หลายท่านที่ติดตามใน YouTube เนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยพาไปดูนะครับว่าข้าวไม่ได้งามมากถ้าเปรียบเทียบกับ แปลงด้านข้าวที่เขาปลูกประมาณ สามสี่วันที่ไม่ได้ไม่ได้อายุไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยข้าวเขายังเขียวอยู่นะครับแต่ข้าวเราเนี่ยเหลืองแล้วนะครับแล้วก็ลักษณะของรวงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าเมล็ดเนี่ยตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเมล็ดเราเต่งมากนะครับ ก็คือน้ำหนักดีเม็ดเต่งดีทีนี้มารอดูเรื่องของรสชาติว่า
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะครับรสชาติของข้าวเหนียวสันปะตองหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ดีแค่ไหนเนาะ
อ่าแต่ว่าวันนี้ เก็บเกี่ยวใหม่ๆเนี่ยผมจะต้องทำการตากนะคุณผู้ชมที่ มีมุ้งตรงนี้จะต้องทำการเกลี่ยเพื่อตากให้แห้งความชื้นน้อยลงนะครับคุณผู้ชม ถ้าท่านใดสนใจโอ้นี่มองเห็นชัดเจนนะครับว่ามีความชื้นอยู่นะครับเพราะว่า ด้านนอกนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งพอเราเกลี่ยออกมาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ วิธีการเกลี่ยก็ ไม่ยากนะครับก็ ผมก็จะเกลี่ยมาเลย ปึ๊บ โชคดีเรามีอาคารตลาดตรงนี้นะครับที่ไม่ได้ถูก ใช้งานมาพักใหญ่ก็มีพื้นปูนอยู่ นะครับก็ทำการ ตากข้าวพอดีเลยนะครับ
วันนี้ฟ้าครึ้มๆด้วยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ฝนมีโอกาสที่จะตกด้วยนะครับคุณผู้ชม
อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยอยู่เรียกว่าอะไรครับเผื่อใคร
คาถานะครับที่เราใช้ ทำแปลงผัก ใช้ตากข้าวได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ คือ ข้าวชุดนี้นะครับ ปลูกเป็นแบบอินทรีย์แต่ว่าไม่ได้มีใบรับรองนะครับเพราะว่า แปลงตรงนั้นยังใช้น้ำที่เป็นแหล่งน้ำที่สูบขึ้นจากบ่อน้ำที่เป็นบ่อสาธารณะอยู่นะครับ แต่หลักการที่เราใช้ปุ๋ยเนี่ยใช้มูล ขี้ไก่อัดอัดเม็ด
ขี้ไก่เม็ดนะครับ
เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ใช้ประมาณ
แปดสอบได้ไหมหรือสิบกระสอบ
แปดกระสอบนะครับก็คือ
กระสอบละกิโลครับ
รอบ เฉลี่ยแล้วก็คือรอบละ หนึ่งร้อยกิโลกรัม
ประมาณนั้นกี่รอบครับ
หนึ่งร้อยกิโลกรัมแต่ว่าใส่สองรอบก็คือสองร้อยกิโลกรัม
สองร้อยกิโลกรัม
สองร้อยกิโลกรัมได้ค่าประมาณสัก ตันครึ่งถึงสองตันนะครับเฉลี่ยแล้วก็แล้วก็น้ำหมักนะครับ น้ำหมักที่ใช้ก็คือน้ำหมักปลาที่เราใช้ปลูกผักต้นโตๆนะครับ
อ๋อใช่
ก็เป็นน้ำหมักที่ฉีดพ่นทุกๆสิบวัน ใช้น้ำหมักเพียงประมาณไม่น่าจะถึงสามลิตรนะเท่าที่ดูเท่าที่เห็นพ่อเอามานะครับเอามาใช้
ลองคำนวณต้นทุนให้ดูหน่อยได้ไหมครับขี้ไก่
ถ้าขี้ไก่เนี่ยตก กระสอบละกระสอบหนึ่งประมาณสามร้อยนิดๆนะครับก็เฉลี่ยแล้ว
อาตีสามร้อยห้าสิบเลย
อ่ะตีไปสาม
อ่ะให้ให้สิบกระสอบเนาะ
สามร้อยห้าสิบแปดกระสอบก็
แปด
เจ็ดสี่ยี่แปดสองร้อยสองสองพันสองพันแปดนะครับ
น้ำหมักครับผม
น้ำหมักอีกประมาณ <laughs> ผมให้เลยสามร้อย
อ่าน้ำหมักสามร้อยนะครับ
ตีกลมๆคือ สามพัน นิดๆนะครับกับกับต้นทุนกับการปลูกปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณไร่กว่าสองไร่นะครับก็ ถ้าเทียบตันกว่าๆเนี่ยเรากินกัน ผมว่ากว่าจะหมด สี่คนนี้น่าจะ หลายเดือนนะ หลายเดือนนะครับหลายเดือน
ถึงครึ่งปีไหม
เกินครับเกินเกินเกินครึ่งปีแน่
แต่อาจจะไม่สุดปีเนาะเพราะว่าเราอยู่นี่เราคนเยอะนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ เราอยู่กันห้าหกคนนะครับ
ก็ แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าคนที่อยากเปลี่ยนเอ่อคุณอาจจะยัง ไม่ได้เป็นอินทรีย์แบบที่มีใบมาตรฐานมีอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถเปลี่ยนมาทำแบบนี้ได้เพราะอย่างน้อยถ้าข้าวที่คุณกินเองนะครับหนึ่งลดต้นทุน
ใช่ครับ
สองนะครับถ้ากินเองนะครับ ปริมาณที่ได้ในรอบถัดๆไปจะมากขึ้นถูกไหมครับ
มากขึ้นเรื่อยๆ
รสชาติ
ประหยัดขึ้นเรื่อยๆรสชาติดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้รอบต่อไปเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะครับคุณผู้ชม สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยหลายคนเห็นผมทำอินทรีย์แล้วบอกว่าขอซื้อพันธุ์หน่อย แค่ขายเป็นพันธุ์นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์นี่ก็ราคาดีกว่าทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราทำเคมีทั่วไปเราก็ขาย ตามที่เขากำหนดราคาให้เรานะครับ อันนี้ถือว่า เสียเปรียบนะครับเสียเปรียบพ่อค้าคนกลาง
ส่วนถ้าใครอยากได้นะครับอยาก
แน่ๆ
pre-order สั่งข้าวที่สีแล้วเป็นข้าวสารไปลองกินเนี่ยตอนนี้ยังไม่ขายนะครับลองเม้นไว้ด้านล่างดูนะเผื่อ พี่ตั้มเห็นเยอะๆอาจจะ
ใช่ครับ
ทำก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ใครที่อยากกินข้าวอินทรีย์นะครับ
ถ้ามีพอเหลือนะครับ ปีหน้าก็จะทยอยทำนะครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ยากครับ
เข้าใจเนาะ
มันไม่ได้ยากเลยแต่
ยังไม่รู้จักทางเลือกหรือเปล่า
เราเพียง ใช่เราเพียงเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ผลผลิตอะไรประมาณนี้ครับ
โอเค วันนี้พี่ตั้มอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
ฝากถึงนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับ ทุกๆคนเลยตอนนี้เรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ บางจังหวัดทราบว่าปิดจังหวัดไปแล้วนะครับน่าจะลำบากเรื่องของอาหารการกินผมเลยอยากจะฝากถึงว่า อาชีพเกษตรกรไม่มีเกียรตินะครับแต่ว่ามีความมั่นคงทางด้านของ ปัจจัยพื้นฐานนะครับทำให้เราอยู่ได้ เหตุการณ์นี้จะทำให้ พวกเรานะครับ หันกลับมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับ มากกว่าที่จะวิ่งไปหาเงินนะครับ หาความสุขที่อยู่ไกลตัว คือเข้าเมืองหลวงเอ่ย นะครับไปทำงานที่แบบต่างประเทศเอ่ยนะครับเพื่อให้ได้เงินมาตอบสนองความอยากของเรา แต่ความเป็นจริงแล้วที่สุดท้ายที่สุดเนี่ยเรา กินแค่อิ่มนะครับคุณผู้ชม กินเพียงแค่อิ่มนะครับ นอนหลับได้อยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคนที่เรารักก็ เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องรวยมาก อยู่บนพื้นฐานของความ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังสงสัยเรื่องการปลูกพืชต่างๆเนี่ยลองไปไล่ดูใน
จริงนะครับ
playlist ของพี่ตั้มได้นะครับฝากคุณผู้ชมนิดนึงเพราะเสียงผมอาจจะอยู่ไกล
ครับผม ก็ท่านใดที่ อยากจะทำพืชอินทรีย์อยากจะใช้ชีวิตแบบที่ผมเป็นอยู่ก็สามารถจะกดเข้าไปดูได้นะครับที่ คลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมทำกันไว้ไม่ว่าจะเป็นของช่องผมเองแล้วก็ บรรยากาศจริงๆก็จะมีช่องของน้องแมนนะครับแมนฟาร์เมอร์เลี้ยงวัวแล้วก็ช่องของเหม่งกสิกรรมไร้สารพิษ by เหม่งที่มีเทคนิค
เปลี่ยนแล้วครับ
ฮะ
เปลี่ยนแล้วครับ
เป็นเป็นอะไร
เกษตรกรนอนเวรครับ
อ๋อผมลืมไป ทุกวันนี้เป็นเกษตรกรนอนเวรนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นหลายวันก็เลยลืม เป็น เกษตรกรนอนเวรนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้มีเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสามช่องนี้ มีบรรยากาศของการทำเกษตรที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ มีหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลา ไปก่อนนะครับจะได้ทำงานเต็มที่นะครับ โชคดีปลอดภัยทุกท่านนะครับ อ่ะขอคุณผู้ชมดูก่อนก่อนจากกัน ขอคุณผู้ชมดูเมล็ดข้าวนะครับ ดูนะครับว่าเมล็ดข้าวเนี่ย เม็ดอวบมากนะครับ เม็ดแทบไม่มีข้าวลีบเลยนะครับ เมล็ดเต่งตึงมากนะครับ ดูนะครับ ลักษณะข้าว เต่งตึงมากเดี๋ยวผมแกะให้ดูด้วยก็ได้นะครับ แกะให้ดูเมล็ดข้าว ไม่ได้หักง่ายๆด้วยนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชม ข้าวเนี่ย เมล็ดอ้วนมาก นะครับสังเกตได้นะ ว่าข้าวเมล็ดอ้วนมากนะครับ จริงๆนะครับ
โอเคครับ
ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ